ตอนที่สามสิบเก้า รอการคืนชีพ หลังค้นหาไปทั่วเมื่อคืน สุดท้ายพวกเขาก็พบตัวการ มันคือหลินเทียน ลูกชายคนเล็กสุดของผู้นำตระกูลหลิน คนที่ไม่มีใครเหลียวแล เขาถูกมองว่าเป็นขยะของตระกูลหลินที่ไม่สามารถบ่มเพาะได้ นี่ทำให้ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก ตอนพวกเขาพุ่งเข้าไปในลานบ้านของหลินเทียน พวกเขาก็พบหลินเทียนในสภาพแก่นชีวิตเสียหาย ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นคนชรา และเขาก็ล้มจมกองเลือดตัวเอง เขาได้ตัดขั้วหัวใจตัวเองและตายไปแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสืบสาวเอาความอะไรต่อ พวกเขาจะไปถามอะไรจากคนตายได้ ทั้งตระกูลหลินสิ้นหวังมาก พวกเขาสิ้นหวังจนอยากหาคนมารับผิดแทน ทุกคนเกลียดชังหลินเทียนกันอย่างมาก เขาตายแล้ว กู่ฉางเกอผงะตอนเขาได้ยินคำอธิบาย เขาควรจะแค่หลบหนีไปไม่ใช่หรอ กู่ฉางเกอรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ หลินเทียนไม่มีทางตายจริง เขาต้องแกล้งตาย มีวิชาลับมากมายที่ช่วยให้แกล้งตายได้ในโลก มันไม่ยากที่จะหลอกคนที่ไม่มีความรู้พอ อะไรอีก หลินเทียนมีโชคลาภมหาศาลติดตัว เขาจะตายง่ายๆได้ยังไง กู่ฉางเกอไม่แปลกใจที่หลินเทียนใช้วิธีการเช่นนี้เพื่อดึงขนมาปิดบังสายตาทุกคน เหนือสิ่งอื่นใด วิญญาณที่แก่นชีวิตเสียหายจะหลบหนีจากกายเนื้อไปได้ไง แค่ลมพัดแผ่วเบาก็มากพอทำให้วิญญาณที่อ่อนแอแบบนั้นสลายตัวแล้ว นอกจากนี้บุตรฟ้าประทานจะมาฆ่าตัวตายได้อย่างไร หลินเทียนเกลียดเขาจนอยากฆ่าเขา อีกฝ่ายจะยอมฆ่าตัวตายก่อนจะฆ่าเขาได้สำเร็จจริงหรอ ถ้าเป็นงั้นจริง งั้นเขาคงทำให้บุตรฟ้าประทานทั้งหมดเสื่อมเสีย ระบบยังไม่ให้การแจ้งเตือน กู่ฉางเกอมั่นใจว่าหลินเทียนยังไม่ตาย เขาแค่แกล้งตายผ่านการใช้วิชาลับบางอย่าง หลินเทียนคิดจริงๆหรือว่าเขากู่ฉางเกอจะมองผ่านลูกไม้ตื้นๆนี้ไม่ออก ความคิดต่างๆแวบผ่านเข้าหัวกู่ฉางเกอ สีหน้าของเขาไม่แสดงความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ตอบสนองต่อพวกที่ยืนด้านหน้าเขา ความเงียบของเขายิ่งเพิ่มความวิตกของตระกูลหลิน และความเกลียดชังที่มีต่อหลินเทียนก็พุ่งทะยาน แม้กระทั่งผู้นำตระกูลหลินก็ยังสาปแช่งตัวเองที่ทำให้กำเนิดขยะแบบนี้ หลายวันที่ผ่านมา เขารู้สึกโล่งใจมากหลังหลินชิ่วหานมาบอกเขาว่าหลินเทียนเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว แต่การกระทำของเขาเมื่อคืนก็ทำให้เขาต้องฉี่ราดใส่กางเกง ติ๊ง ทุกคนในตระกูลหลินได้พัฒนาความเกลียดชังต่อหลินเทียน หลินเทียนเสียค่าโชคหนึ่งร้อยแต้ม ท่านได้รับค่าโชคชะตาห้าร้อยแต้ม ตอนนี้เอง การแจ้งเตือนระบบดังในหัวของกู่ฉางเกอ และกู่ฉางเกอก็อดหัวเราะเยาะในใจไม่ได้ นี่ก็ได้ผลเหรอ หลินเทียนเหลือค่าโชคไม่มาก และเขาก็ประเมินว่าไม่ว่ายังไงมันก็คงเพราะความสัมพันธ์ของเขากับหลินชิ่วหาน เราไม่สามารถสั่งสอนเขาให้ได้ดี โปรดลงโทษเราด้วย คุณชาย หลินเทียนผู้นั้นลอบวางแผนและโจมตีคุณชาย และมันก็เพราะความประมาทของเรา เราเต็มใจรับผิด โปรดลงโทษเราด้วย คุณชาย ทุกคนจากตระกูลหลินคุกเข่าอย่างพร้อมเพรียงและพูดด้วยความจริงใจและกลัว เฒ่าหมิงอธิบายถึงตำแหน่งกับภูมิหลังของกู่ฉางเกอให้พวกเขาฟังแล้ว ตอนนี้มันดีกว่าสำหรับพวกเขาที่จะสารภาพผิดและขอการลงโทษตรงๆ ดีกว่าเอาแต่บ่ายเบี่ยง เหนือสิ่งอื่นใด มันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ พลังคือทุกสิ่งจริงๆ ซูชิงเกอผู้ยืนอยู่ข้างหลังกู่ฉางเกอเงียบๆตลอดเวลา พลันได้ยินเสียงที่เต็มไปด้วยความชื่นชมในใจนาง มันคือวิญญาณอีกดวงของนาง แต่สีหน้าของนางก็ยังไม่เปลี่ยน ตลอดมา นางได้ปลุกความทรงจำมากมายจากวิญญาณอีกดวงของนาง ยังมีความทรงจำเกี่ยวกับอาณาจักรเบื้องบนซึ่งทำให้นางสับสนเล็กน้อย นางจึงชอบอ่านตำราโบราณเพื่อปะติดปะต่อข้อมูล ในเวลาเดียวกัน นางค่อยๆเริ่มสืบทอดเคล็ดบ่มเพาะโบราณที่ปรากฏในความทรงจำ นางยังเก็บความลับนี้ไว้กับกู่ฉางเกอ เหนือสิ่งอื่นใด เรื่องที่นางมีวิญญาณสองดวงถือเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นางไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องนี้กับคนอื่นได้ยังไง นายน้อย โปรดลงโทษทาสชราผู้นี้ด้วย แม้เราจะไม่รู้สาเหตุเบื้องหลังการกระทำของหลินเทียน แต่มันก็เป็นความจริงที่ว่าเขาคือลูกหลานของบ่าว บ่าวละอายใจเกินกว่าจะสู้หน้านายน้อยอีกแล้ว เฒ่าหมิงพูดด้วยความรู้สึกผิด เขาไม่รู้ว่าหลินเทียนเป็นบ้าอะไร หรือไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมขยะอย่างเขาที่ไม่สามารถบ่มเพาะได้ถึงสามารถใช้วิชาต้องห้ามแสนร้ายกาจแบบนั้นได้ น่าเสียดาย เขาไม่สามารถหาหลักฐานใดเกี่ยวกับคนที่หลอกใช้หลินเทียนมาเล่นงานพวกเขาได้ เรื่องนี้ประหลาดเกินไป แม่นางชิ่วหานบอกข้าเกี่ยวกับคนที่ชื่อเหลียนเทียนมาแล้ว เขาเป็นแค่เด็กขยะธรรมดาที่ไม่ควรมีความสามารถทำร้ายข้า หรือมีความกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้ แถมอาณาจักรเบื้องบนยังมีเคล็ดวิชาลับมากมายที่สามารถช่วยให้คนยึดครองร่างของคนอื่นได้ และแม้กระทั่งบงการจิตใจ แม้นี่จะเป็นฝีมือของหลินเทียน แต่ข้ารู้ว่ามันไม่เกี่ยวกับตระกูลหลิน ใครจะไปรู้ บางคนอาจพยายามเล่นงานและใส่ร้ายพวกเจ้าเพราะพวกเจ้าคือลูกหลานของผู้ติดตามข้า และเพราะข้ากำลังอยู่ที่นี่ พอแค่นี้เถอะ ข้าไม่ใช่มารร้ายตามืดบอดที่จะเอาผิดในเรื่องที่พวกเจ้าไม่ได้ผิด สุดท้าย กู่ฉางเกอก็พูดและตอบเฒ่าหมิงกับคนของตระกูลหลินโบราณ น้ำเสียงของเขาราบเรียบ ไม่มีใครรู้สึกได้ถึงความผันผวนใดในกลิ่นอายของเขาเลย เขาพูดออกมาตรงๆ ว่าเขาไม่โทษตระกูลหลินโบราณ พูดตามตรง เขาไม่สนใจเลยสักนิด เหนือสิ่งอื่นใด เขารู้ถึงเรื่องนี้ดีกว่าใคร และทุกอย่างก็ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา มันไม่ใช่ความผิดของตระกูลหลินที่มีวิญญาณมายึดร่างของขยะหลินเทียน แต่เขาก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรต่อไป และไว้หน้าตระกูลหลิน แบบนี้เขาจะสามารถสร้างภาพลักษณ์แสนดีต่อหน้าทุกคนจากตระกูลหลินได้และพิชิตใจพวกเขา แม้มันจะไม่ช่วยอะไรเขา มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่ เขาสามารถพิจารณาได้ว่ามันถือเป็นการไว้หน้าเฒ่าหมิง และนั่นจะทำให้เฒ่าหมิงถวายทั้งกายและใจเพื่อรับใช้เขาหนักกว่าเดิม แค่คำพูดให้อภัยนี้ไม่ได้ทำให้เขาลำบากสักนิด แถมยังทำให้เขาได้หน้าด้วย ขอบคุณคุณชายที่เมตตา คุณชายช่างใจกว้างและเมตตานัก ทุกคนในตระกูลหลินรวมถึงเฒ่าหมิงต่างถอนหายใจ พอได้ยินคำพูดของกู่ฉางเกอ หัวใจของพวกเขาก็ผ่อนคลาย และก็รู้สึกถึงความตื่นเต้นที่สุมอก แน่นอน พวกเขายังเดาได้ว่า เหตุผลที่กู่ฉางเกอให้อภัยพวกเขานั้นก็เพราะเขาไม่มองตระกูลหลินไว้ในสายตาเลย นั่นเพราะเขายืนสูงเกินไป ขอบคุณนายน้อย เฒ่าหมิงปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผาก และพูดด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ เขาอดรู้สึกประทับใจไม่ได้พอเห็นว่าเขาผู้เป็นทาสได้รับหน้าจากนายน้อยมากขนาดนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากทุ่มเทกายถวายชีวิตให้นายน้อยจนสุดตัว หลินชิวหานที่ยืนอยู่ข้างๆ ผงะพอได้ยินชื่อนางจากปากคุณชาย นางสงสัยว่าคุณชายกู่กำลังช่วยนางเพิ่มสถานะในตระกูลหรือเปล่า ใบหน้าของนางเปลี่ยนสี และเริ่มคิดเพ้อฝันไปไกล ความเศร้าที่นางรู้สึกจากการตายของหลินเทียนพลันหายไปทันที คุณชายโปรดวางใจ ข้าจะสืบเรื่องนี้และให้คำตอบที่ท่านพึงพอใจ ผู้นำตระกูลหลินพูด และถอนหายใจโล่งอกร่วมกับเหล่าผู้อาวุโส หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มครุ่นคิด หลินเทียนตายยังไง ทำไมเขาถึงปองร้ายคุณชายกู่ และทำไมขยะอย่างเขาถึงเปลี่ยนเป็นคนละคน กู่ฉางเกอพยักหน้าให้พวกเขาเล็กน้อย และจากนั้นก็โบกมือให้พวกเขาไปได้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่ได้ปล่อยให้ใครฝังหรือเผาศพของหลินเทียน เหนือสิ่งอื่นใด เขายังตั้งตารอวินาทีที่หลินเทียนจะฟื้นคืนชีพ ถ้าพวกเขาเผาศพของหลินเทียน งั้นหลินเทียนคงได้ตายจริง ถ้าฝังเขา งั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของหลินเทียน และเนื่องจากกู่ฉางเกอยังไม่ได้บีบเขาจนแห้ง เขาก็ไม่มีทางปล่อยหลินเทียนไปแบบนั้น ตอนที่ สี่สิบ พรสวรรค์ด้านการหลอมโอสถ ขณะที่เขาดูคนของตระกูลหลินออกไป ความคิดของกู่ฉางเกอก็ผุดขึ้น และเขาก็หยุดหลินชิวหานไว้ คุณชายกู่ หลินชิวหานตกตะลึงกับคำสั่งนั้นของเขา หัวใจของนางเด้งเหมือนกวางน้อย และใบหน้าก็อบอุ่นขึ้นมา ทำไมจู่ๆคุณชายกู่ถึงขอให้นางอยู่ หรือคุณชายกู่อยากบอกอะไรนาง หรือคุณชายกู่ได้พัฒนาความรู้สึกต่อนาง ท่านผู้นำได้ให้กำเนิดลูกสาวที่ดีจริงๆ ผู้อาวุโสหลายคนของตระกูลหลินแสดงรอยยิ้มบนใบหน้า แต่หัวใจเขาระเบิดด้วยความอิจฉา เหนือสิ่งอื่นใด ลูกสาวกับหลานสาวพวกเขานั้นเทียบกับหลินชิวหานทั้งในทั้งในด้านพรสวรรค์และหน้าตาไม่ติดฝุ่น หลินชิวหานเองยังเป็นอาจารย์ที่งดงามและเด็กสุดในสำนักสุดยอดเต๋า นางมีผมที่ไหลลื่นเหมือนปุยเมฆ ใบหน้ารูปไข่และผิวคล้ายหยก นางมีความสามารถพอจะเป็นหนึ่งในสาวที่งามสุด และคนหนุ่มหลายคนก็ไล่ตามจีบนาง และตอนนี้นางดูเหมือนจะกลายเป็นที่ต้องตาของคุณชายกู่ด้วย นี่นำมาซึ่งความสุขต่อผู้อาวุโสของตระกูลหลิน ในทางกลับกัน ชายหนุ่มหลายคนกลับรู้สึกขมขื่น ส่วนหญิงสาวก็มีความรู้สึกอิจฉา ผู้นำตระกูลหลินยิ้มและขยิบตาให้ชิ่วหาน เขาอดถอนหายใจโล่งอกไม่ได้ โชคดี ชิ่วหานเป็นเด็กประพฤติตัวดีและมีเหตุผล ข้าเลยไม่ต้องเป็นห่วงนางนัก ถ้าพวกเขาได้ใกล้ชิดกับคุณชายกู่ผ่านลูกสาวเขา แค่คิดถึงอนาคตนี้ หัวใจของผู้นำตระกูลหลินก็เอ่อล้นไปด้วยความสุขแล้ว เฒ่าหมิงเองก็คิดว่านายน้อยของเขาชอบพอลูกหลานเขา และก็ตั้งตารอวันที่พวกเขาจะกลับไปยังอาณาจักรเบื้องบนและพาหลินชิ่วหานไปด้วย นางคือสายเลือดเขา และเขาจะได้มีญาติทางสายเลือดที่นั่นด้วย แน่นอน เรื่องหลักคือนายน้อยชอบพอนาง ไม่ช้าทุกคนก็หายตัวไปจากตำหนักของกู่ฉางเกอ ข้าอยากรบกวนแม่นางชิ่วหานให้นำขนมหวานมาให้ข้าเองอีกได้ไหม กู่ฉางเกอพูดด้วยรอยยิ้ม และกลับมาสวมใบหน้าอ่อนโยนมาดคุณชายแบบเมื่อวานที่นางเห็น ชุดดำที่เขาสวมเมื่อวานถูกแทนด้วยชุดขาวในวันนี้ ขณะที่ผมยาวของเขามัดไว้อย่างเรียบร้อย ทำให้เขาเปรียบเสมือนเทพบุตรมาจุติ หลินชิ่วหานจิตใจเหม่อลอยไปชั่วขณะ นางต้องยอมรับว่ามีชายน้อยคนในโลกที่จะเทียบได้กับคุณชายกู่ หลินชิ่วหานมีความสุขมากกับคำชมของเขา แต่จากนั้นก็ประหม่ากว่าเดิม ในชีวิตปกติในสำนัก นางไม่เคยเจอกับการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์แบบนี้มาก่อน ขนมที่เจ้าทำอร่อยมาก และก็ยังมีร่องรอยของเจตจำนงเม็ดยาด้วย นี่ทำให้ข้าแปลกใจมาก กู่ฉางเกอตอบสนองด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เหตุผลที่เขาขอให้หลินชิวหานอยู่ก่อนก็เพราะนางกระตุ้นความอยากรู้ของเขา ในฐานะผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับบุตรฟ้าประทาน ค่าโชคที่นางมีอยู่ไม่ต่ำเลย นางมีค่าโชคกว่าสองร้อย โดยทั่วไปผู้บ่มเพาะจะมีค่าโชคแค่ไม่กี่แต้ม หรือไม่มีเลย นางก็เหมือนกับซูชิงเกอผู้มีค่าโชคประมาณสามร้อยในตอนแรก และตอนนี้นางก็มีค่าโชคเกินกว่าห้าร้อยแล้ว มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในตัวนาง กู่ฉางเกอตระหนักดีถึงความจริงที่ว่าซูชิงเกอเป็นหญิงฉลาดผู้เก็บงำความลับไว้มากมายกับตัว มันแค่ว่า เขาตัดสินใจไม่ถามนาง เขาอยากให้ซูชิงเกอสารภาพทุกอย่างกับเขาเอง สำหรับหลินชิวหาน นอกจากจะมีใบหน้างดงามกับพรสวรรค์ด้านบ่มเพาะ กู่ฉางเกอก็ไม่เห็นอะไรพิเศษเกี่ยวกับนางเลย เขาไม่ใช่ชายที่คิดด้วยส้นเท้า การเล่นกับนางยังไม่เป็นไร แต่เขาจะไม่เอานางมาอยู่ข้างเหมือนซูชิงเกอแค่เพื่อเหตุผลนี้ สำหรับค่าโชคสองร้อยของนาง กู่ฉางเกอสามารถทำให้หลินชิวหานสารภาพได้ด้วยตัวเอง และเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เหนือสิ่งอื่นใด ถ้าคนนั้นไม่ใช่บุตรฟ้าประทาน งานทั้งหมดที่ต้องทำก็คือรับค่าโชคเพื่อทำให้พวกนางยอมจำนน สำหรับว่าเขาได้รับมากแค่ไหน มันเกี่ยวกับว่าพวกนางมีแค่ไหน พูดตามตรง หลินชิวหานไม่ต่างอะไรจากเครื่องมือที่เขาสามารถใช้เพื่อเพิ่มค่าโชคชะตาเขา นั่นคือมุมมองของเขาที่มีต่อนาง เว้นแต่นางจะมีศักยภาพแท้จริง ไม่มีทางที่กู่ฉางเกอจะเอานางมาอยู่ด้วย เพื่อดูว่านางคู่ควรไหม กู่ฉางเกอตัดสินใจทดสอบนาง เจตจำนงเม็ดยา หลินชิวหานทึ่งกับคำใหม่ นางไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับคำว่าเจตจำนงเม็ดยามาก่อนในชีวิต เจตจำนงดาบ เจตจำนงหอก เจตจำนงกระบี่ นางเคยได้ยินคำพวกนี้ แต่นางไม่เคยได้ยินคำว่าเจตจำนงเม็ดยา แต่ทว่าซูชิงเกอพลันคิดถึงบางสิ่งทันที นางมักอ่านตำราโบราณในเวลาว่างเพื่อเปิดกว้างมุมมอง แล้วก็พบคำเจาะจงพวกนี้ ขนมวิญญาณที่เจ้าทำมีเจตจำนงที่เกี่ยวกับการหลอมโอสถในนั้น และมันก็เป็นสิ่งที่แม้แต่ปรมาจารย์โอสถก็ยังยากจะบรรลุ แม่นางชิ่วหาน ท่านน่าทึ่งจริงๆ กู่ฉางเกอยิ้มตอนเขาเห็นว่าหลินชิ่วหานไม่เข้าใจเขา ข้าไม่รู้จักการหลอมโอสถเลย หลินชิวหานรู้สึกอับอายมากตอนได้ยินคำชมของกู่ฉางเกอ นางไม่รู้ศาสตร์ด้านนี้ ถึงแม้นางจะมีพรสวรรค์บันลือโลกเนี่ยนะ ถ้าหลินชิวหานเกิดมาในนิกาย สำนัก หรือตระกูลด้านการหลอมโอสถในอาณาจักรเบื้องบน นางคงเป็นที่เชิดชูในฐานะเทพธิดาแห่งการหลอม และอนาคตของนางจะไร้ขีดจำกัด คนที่ใกล้ชิดกับบุตรฟ้าประทานไม่ง่ายจริงๆ ไม่เป็นไร เขาไม่สามารถปล่อยให้พรสวรรค์ของนางเสียเปล่าได้ ความคิดต่างๆลอยผ่านหัวของกู่ฉางเกอ แต่รอยยิ้มของเขาไม่เปลี่ยน และก็พูดกับหลินชิวหาน แม่นางชิวหาน มันไม่สนุกที่จะยืนเฉยที่นี่ ทำไมวันนี้เจ้าไม่พาข้าไปเดินชมรอบเมืองเล่า อา ได้เจ้าค่ะ หลินชิวหานประหลาดใจ และก็รู้สึกว่าหัวอื้ออึงด้วยความตื่นเต้น คืนก่อนตระกูลหลินโบราณไม่เพียงจะปิดทางเข้าออกทั้งหมดของเมือง แต่ยังปิดตายทั่ว การกระทำของพวกเขารบกวนผู้บ่มเพาะของเมืองโบราณ และหลายคนก็เดาต่างๆ นานา เหนือสิ่งอื่นใด บรรพชนของตระกูลหลินได้กลับมาตอนเช้า และพวกเขาก็ยุ่งกับงานฉลอง แต่ทันทีที่พลบค่ำ เรื่องใหญ่ก็ดูเหมือนจะเกิด ทั้งตระกูลหลินเหมือนฝูงสุนัขล่าเนื้อที่ออกค้นหาใครบางคน ผู้บ่มเพาะจำนวนมากคาดเดาและสงสัยว่าใครกันที่กล้ายั่วโมโหตระกูลหลินโบราณ จนถึงจุดที่พวกเขาระดมคนทั้งตระกูลเพื่อจับตัวการ หลังบรรพชนตระกูลหลินโบราณกลับมาจากอาณาจักรเบื้องบน ตระกูลหลินโบราณก็กลายเป็นขุมอำนาจที่ไม่มีใครกล้าหักหาญอีก การล่าอย่างฉับพลันนี้จึงทำให้ผู้บ่มเพาะหลายคนของเมืองโบราณกลัว ก่อนอื่นพวกเขาได้ยินข่าวลือว่ามีคนใช้วิชาต้องห้ามแสนชั่วร้ายเพื่อใส่ร้ายตระกูลหลินโบราณ โดยการลอบสังหารคุณชายที่ลงมาจากอาณาจักรเบื้องบน ตอนพวกเขาพบตัวการแล้ว พวกเขากลับพบว่ามันไม่ใช่ใครอื่นนอกจากขยะชื่อดังของตระกูลหลินโบราณ หลินเทียน หลายคนพบว่าข่าวนี้น่าเหลือเชื่อ เหตุการณ์ได้กระจายไปทั่วเมือง และผู้คนก็ไม่สามารถระงับความตกใจได้ เหนือสิ่งอื่นใด หลายคนในแคว้นกลางรู้ดีถึงต้นกำเนิดของคุณชายที่มาจากอาณาจักรเบื้องบน การต่อต้านเขาไม่ต่างจากการรนหาที่ตาย ดินแดนของแคว้นกลางตกอยู่ในพายุอีกครั้ง แม้กระทั่งอาณาเขตอื่นของแคว้นกลางก็นั่งไม่ติด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์กับราชวงศ์มากมายที่สืบทอดกันมานานนับแสนปี ได้ส่งตัวแทนไปตระกูลหลิน พร้อมด้วยของขวัญที่มอบให้กับบรรพชนหลินกับคุณชายลึกลับ งานงานประชุมเต๋าของคนรุ่นเยาว์ได้เปลี่ยนเป็นเมืองโบราณที่ตระกูลหลินอยู่แทน มันเป็นการตัดสินใจของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และราชวงศ์ต่างๆ สำหรับเหตุผล มันง่ายสำหรับผู้บ่มเพาะที่จะเดาถ้าพวกเขาคิดถึงข่าวที่พวกเขาได้รับจากแดนบูรพา เหตุผลว่าทำไมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนถึงสามารถปราบขุมอำนาจใหญ่ทั้งหมดของแดนบูรพาได้เพราะซูชิงเกอ มันต้องยอมรับว่าซูชิงเกอ ท่านหญิงศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนคนนั้น คู่ควรกับตำแหน่งสาวงามอันดับหนึ่งแห่งแดนบูรพา และนางก็คือเหตุผลว่าทำไมดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนถึงกลายเป็นใหญ่ หลายดินแดนกับราชวงศ์อยากเดินตามรอยเท้าของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียน ถ้าลูกหลานหรือศิษย์พวกเขาสามารถจับคุณชายกู่ได้ พวกเขาก็จะทะยานขึ้นสวรรค์ในก้าวเดียว แม้กระทั่งบรรพชนของพวกเขาที่ลงหลุมไปแล้วก็ยังต้องกระโดดขึ้นมาแสดงความยินดี เหนือสิ่งอื่นใด แม้กระทั่งบรรพชนของตระกูลหลินที่ทะยานขึ้นไปเมื่อสามหมื่นปีก่อน ก็ยังเรียกตัวเองว่าทาสชราต่อหน้าคุณชายกู่ สถานะนี้น่ากลัวเกินบรรยาย มันทำให้หลายขุมอำนาจตกใจ และก็อยากเห็นหน้าคุณชายสักครั้ง ทันใดนั้น เมืองโบราณที่ตระกูลหลินอยู่ก็กลายเป็นมีชีวิตชีวามาก และก็สามารถเห็นขุมอำนาจใหญ่มาถึงทุกวี่ทุกวัน ยังมีคนจากเผ่าโบราณบางแห่งที่ออกมาจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์โบราณ พวกเขาคือคนที่แม้กระทั่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ยังต้องไว้หน้าในวันปกติ ว่ากันว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์โบราณคือพวกที่อยู่ใกล้ชิดกับอาณาจักรเบื้องบนที่สุด ลือกันว่าพวกเขาคือสาขาของนิกายบางแห่งของอาณาจักรเบื้องบน สิ่งมีชีวิตใดที่เดินออกจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์โบราณล้วนถูกมองเป็นแขกผู้ทรงเกียรติในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้